สวัสดีครับพี่น้องครับผม หมูปิ้ง Fc นะครับเด้อครับผม กราบทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อครับผม หมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้องครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาผู้เฒ่าครับผมไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ Landmark ท่องเที่ยวใหม่แห่งนครพนมเด้อครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม ไปไป เนี่ยที่จอดเยอะแยะเลยนี่ ที่จอดเยอะแยะ นี่เมืองนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเมืองของนครพนมครับผม ริมฝั่งสองข้างโขงครับผมพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็น สปป.ลาวครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวพี่น้อง เที่ยวนครพนมครับผม นี่จังมาเที่ยวคักๆครับผมนี่ มาย่างโดยเฉพาะครับผม พาผู้เฒ่ามาเที่ยว มาขึ้นชิงช้าสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อครับผม พี่น้องครับผม แดดเปรี้ยงๆครับผม ตอนนี้เวลา 3 โมงเศษๆครับผม 3 โมงแลงเศษๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องครับผม หมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้องครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับผมนั่น ชิงช้าสวรรค์ครับผม เป็น Landmark ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดนครพนมได้พี่น้องครับผม ซุ้มนี่ก็จะเป็นซุ้มเล่นคอนเสิร์ตครับผมพี่น้องครับผมนี่ เป็นโดมเล่นคอนเสิร์ตครับผมพี่น้อง ไสไดโนเสาร์บ่ พูนพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ชิงช้าสวรรค์ครับผม สูงเป็น 100 เมตรได้พี่น้องครับผมนี่ครับผม สูงแฮงพี่น้องครับผม เห็นบ่พี่น้องครับผม แหล่งท่องเที่ยว Landmark แห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมครับผม เพิ่นสร้าง เพิ่นบอกว่าสร้างโดยงบประมาณ 50 กว่าล้านได้พี่น้องครับผมนี่ เป็นเครื่องเล่นมาจากญี่ปุ่นได้พี่น้องครับผม ข้างในก็สิมีชิงช้าสวรรค์ได้พี่น้อง ชิงช้าสวรรค์พี่น้องครับผม โอ้ เห็นบ่พี่น้องครับผมนะ ชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้องครับผม สถานที่ร่มรื่นครับพี่น้องครับผมเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นต้นจานด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องรู้จักต้นจานบ่ครับผมนี่ครับผม ต้นจานครับผมพี่น้อง โอ้เสียงสิงโตเอ้ย ขอโทษครับผมเสียง ไดโนเสาร์ครับพี่น้องครับผมเสียงห้องโอกๆเลยครับผมพี่น้องครับผม ไดโนเสาร์เลยพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง โห ชิงช้าสวรรค์ครับผมพี่น้อง Landmark แห่งนครพนมเลยพี่น้องครับผมโมเมนเอเชียทีฟนะครับเด้อครับผม โมเมนเอเชียทีฟเด้อครับผมนี่ ริมฝั่งสองฝั่งโขงครับผมพี่น้องครับผมนี่ สถานที่เด็กน้อยครับผมพี่น้องครับผมนี่ โอ้ โอ้ พี่น้องได้ยินบ่ครับผม ไดโนเสาร์ครับผมพี่น้อง ไดโนเสาร์ห้องโอกๆแล้วพี่น้องหัวมันใส่ได้เด้พี่น้องครับผม พี่น้องหัวกระดิกได้เด้พี่น้องครับผมหางกระดิกได้พี่น้องครับผม
ที่มาด้วยนะครับท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีนะครับที่เดินมาเป็นคู่นะครับ
พี่น้องครับผม หัวมันทรายได้เลยพี่น้องครับผมเห็นมอนะพี่น้อง เฮ็ดได้คือขนาดครับพี่น้องครับผม โอ้ยไดโนเสาร์พี่น้องครับผม เฮ็ดได้คือขนาดครับพี่น้องครับผมนี่ หางกระดิกได้พี่น้อง โอ้สุดยอดการอลังการงานสร้างเลยครับพี่น้องครับผม ไดโนเสาร์ครับผมพี่น้องครับผม สุดยอดเลย ไดโนเสาร์ครับผมพี่น้อง นี่จะคือขนาดเลยครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเลยครับผม พี่น้องผู้ใดเคยไปเคยมาเนี่ยครับผมคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง หางกระดิกได้เด้อพี่น้องครับผมนี่ หางกระดิกแล้วครับผมนี่ หางกระดิกได้พี่น้องครับผม หางกระดิกได้ ไดโนเสาร์ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้องครับผมสูง เป็น100 เมตรพู้นครับผมนี่ครับผมนี่ สถานที่ก็ตั้งอยู่นี่แหละครับผมข้างแม่น้ำโขงนี่ครับผม ริมฝั่งโขงครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องครับผม นี่คือจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นครพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง คำขวัญจังหวัดนครพนมนะครับผมโน่น ฝั่งนุ่นเพิ่นก็เริ่มพัฒนาแล้วพี่น้องครับผมนั่นนะ ได้ยินเขาบอกว่าสิสร้าง คาสิโนเลยครับผมฝั่งนั้นครับผมโค้งนะครับฝั่งนั้นครับพี่น้อง ฝั่งนั้นมันก็เริ่มพัฒนาแล้วพี่น้องแต่ก่อนหกมีแต่ต้นไม้ครับผมพี่น้อง ฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาวครับผม ภูเขางามขนาดพี่น้องครับผมเห็นบ่พี่น้องครับผม กำลังพัฒนาครับผมได้ยินข่าวว่าเป็นคนจีนเด้อพี่น้องเด้อครับผม ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ร้านครับผมร้านอาหารนี่ครับผมมี ข้างล่างเนี่ยเป็นซุ้มร้านอาหารครับผมพี่น้องข้างล่างนี่ครับผม ฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาวด้วยครับเด้อพี่น้องครับผม ชิงช้าสวรรค์ โอ้ สุดยอดเลยครับผมพี่น้องครับผมสุดยอดเลยครับผม ผู้ใดเคยมาขึ้นแน่ๆครับผมพี่น้องครับผมคอมเมนต์มาบอกนี่ด้วยครับเด้อไผเคยมาเนี่ยครับผมพี่น้องครับผมนี่ อีกจังหน่อยที่ขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูงให้พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผมนี่ เกิดมาเนี่ยไม่เคยได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับผมถึงสิได้ขึ้นนะครับผมนี่ครับผมนี่ เดี๋ยวสิลองขึ้นอยู่ครับผมพี่น้องจะคนเท่าไหร่ต้องจะไปสอบถามเบิ่งก่อนครับผมพี่น้องครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อครับผมกดติดตามน้ำดีน้องครับผม มื้อนี้อยู่จังหวัดนครพนมครับผม มื้อนี้หยุดขายหมูย่างสักอาทิตย์หนึ่งครับผมพี่น้อง หยุดขายหมูย่างครับผมพี่น้องครับผม สีมีมุมของ ไดโนเสาร์ครับผม เห็ดได้คือแห้งครับพี่น้องหัวทรายใดครับผม คนละจักบาทล่ะ
ได้แล้ว
คนละจักบาท
ฮะ ขึ้นบ่ครับ ไปมาเร็วเร็วมาเร็ว
มา
สอง
ครับผม
เธอนั่งกับผัวเธอ
ไปนั่งครับนี่ก็ได้บ่นะ ไปนั่งครับ เออมา นั่งได้สิ นั่ง เดี๋ยวผมจะนั่งกับพ่อใหญ่นี่
เจ้านั่งกับพ่อใหญ่ แยกกันก็ได้มันจะบ่นักไป
โอเคโอเคโอเค อ๋อ เคลื่อนย้ายแล้วครับผมพี่น้องครับผม <laughs> เออ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ2 หาครับผมพี่น้องครับผม2 หาครับผม เออ ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ครับผม ครับผม เออ โอ้จะมีคนลง อ๋อ อ่า
เย็นมากค่ะ
แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นมาก
มีแอร์ด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดอ่ะ เออ สุดยอดสุดยอด เออ <laughs> เอาคือมีแอร์วะ <laughs> อืม เออมีแอร์ให้อย่างดีเลย นี่หลอดไฟ LED นะ อืม เออขึ้นแล้วเว้ย เขาไม่มีหลัดเนาะ เออเพิ่งจะเคยขึ้นชิงช้าสวรรค์นี้เนี่ย เออ โอ้โหโคตรจะยากกว่านะ
80
โอ้ โอ้สร้างแน่นี่นะ รอบหนึ่งหมดเลยที่ไหน
30 นาที
โอ้โหโดนเติมซะที กลุ่มยกสัน ที่30นี่สี่รอบหนึ่งมันยังแล้วจอดเลย
เอาเขาก็จอดให้คนขึ้นคนลง
นั่นแหละนั่นแหละก็ดีพอดี30 นาทีรอบหนึ่งมันจะ
อ๋อคุณละสองหรอ
อืม สูงขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยแล้วบัน สูงเติบไปหน่อยไม่เกือบ100 เมตรหัวจ้ะ เออ ฝั่งนั้นเขากำลังพัฒนานี่นะ เขาจะเฮ็ดแบบบ้านเฮานี่ละมั้งเนาะ เห็นบ่เฮ็ดเป็นท่าเรือท่าเฮ็ดเป็นบันไดลงมานะ มันก็สิเป็นคนจีนละมั้งว่าเฮ็ด สงสัยเป็นคาสิโนบ่จัง สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วครับผมพี่น้องครับผม สูงขึ้นเรื่อยๆครับผมนั่นน่ะตรงนั้นจะเป็นลมบินมีลมบินพร้อมเลยพี่น้องครับผม มีลมบินครับผมนี่ สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้ขาลงแล้วพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับเด้อจังหวัดนครพนมครับผมพี่น้องครับผม ชิงช้าสวรรค์จังหวัดนครพนม ตัวนี้จะเป็นตัวเมืองครับผมพี่น้องครับผม สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับผมพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง สูงขึ้นสูงขึ้นครับผม ครับผม ชิงช้าสวรรค์จังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อครับผม ลงต่ำมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ละเที่ยวประมาณ30 นาทีครับผมแต่ละรอบ บัตร80 บาทครับผม เข้าสู่รอบที่2แล้วเด้อบานพี่น้องเบิ่งสิได้จักรอบเลย30 นาทีสิได้จักรอบ น้ำโขงมันละบ่ขุ่นเนาะ แถวนี้มันเป็นน้ำนิ่ง ก็ยังน้ำบ่ไหล เป็นน้ำนิ่ง ไปสิมาขึ้นก็มาได้เด้อครับเด้อครับผม คนละ 80 บาทครับผม 80 บาทนี่ 30 นาทีครับผมพี่น้องครับผม นี่ครับผม
60 ปี ผู้สูงอายุ 40 บาท
อ๋อ ผู้สูงอายุ 40 บาทครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปครับผมพี่น้อง ข้างบนนี้ติดแอร์อย่างดีนะครับผมพี่น้องครับผม ติดแอร์ให้อย่างดีเลยครับผม มุมสูงของจังหวัดนครพนมนะพี่น้อง นครพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เมรุภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง คำขวัญจังหวัดนครพนม ลงมาเลยนะครับเด้อ บ้านชิงช้าสวรรค์ครับผม บ้านนี้ <laughs> 80 บาทครับผม 30 นาทีครับผมนี่ ชิงช้าจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องครับผมนี่ ข้อห้ามและข้อปฏิบัติครับผม
ลูกอ่านครับผม
อ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องครับผม
ตีด้วย
ชิงช้าสวรรค์ Landmark แห่งใหม่นครพนมนะครับเด้อพี่น้อง สูงแฮงครับผม เกือบ 100 เมตรพี่น้องครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ไปอยากมาก็มาขึ้นได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมนี่ ริมฝั่งโขงนี่ครับผม อำเภอเมืองนะครับเด้อครับผมนี่ ใกล้ๆ ครับ องค์พญานาคครับผมพี่น้องครับผมนี่ นี่ก็ไดโนเสาร์เด้อพี่น้อง ฮ้องกากๆ เลยครับผมพี่น้องครับผม ไดโนเสาร์ฮ้องกากๆ เลยครับผม Landmark แห่งใหม่นะครับเด้อ ผู้ใดมาเคยขึ้นคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับเด้อพี่น้องครับผม มื้อนี้มาขึ้นแล้วพี่น้องครับผม นี่ชิงช้าสวรรค์ครับผม จังหวัดนครพนมครับผมพี่น้อง ไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ บายนะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ กับหมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้องครับผม
ทุกท่านนะครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามครับผม ขอบคุณครับ